ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please.
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ อ่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับใครที่ขออืมอืมมาจากไลเคนนะคะได้จัดไปนะคะรวมไปถึงคอปเตอร์เธอบอกว่าฉันไม่ดีนะคะอ้อมก็เลยมี Don't Go Break Your Heart มาแล้วก็อันดับที่สิบสามสำหรับเขามาก่อนด้วยนะคะสี่โมงเย็นกับอีกสิบเก้านาทีนะคะคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของที่เราคุยกันเมื่อชั่วโมงที่แล้วเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศกรุงเทพหรือประเทศไทย ในอีกหลายๆจังหวัด บางครั้งเราเจอกระบวนการของการที่ไปแจ้งความแล้วต้องตามหาอะไรเองคุณผู้ฟังแชร์มาแบบจากประสบการณ์เลยว่า จะต้องไปตามหาไปขอกล้องดูว่าเสาต้นไหนพอขอได้ต้องเอาไปเอาเรื่องไปนู่นนี่นั่นและสุดท้ายมีมารับสินน้ำใจว่ะ <laughs> แต่คือดำเนินงานเองทั้งหมดโคคงเป็นความเจ็บช้ำของพวกเราอะนะคะแต่อ้อมยังเชื่อนะคะว่า เมื่อเราเจอคนที่ดี ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นถูกไหม ในในทุกหน่วยงานค่ะคุณผู้ฟังมันไม่ได้มีคนไม่ดีทั้งหมดและก็เช่นเดียวกันมันก็ไม่ได้มีคนดีทั้งหมด ก็ คาดหวังไม่ได้แต่ใจก็อยากจะหวังให้มันมีมาตรฐานที่เดียวกันถูกไหมไม่ใช่ว่าไม่ดีกับเราไปซะทุกคนเหมือนกันอันนี้เท่ากันอันนี้ก็ไม่ได้อยากได้ <laughs> มันควรจะดีเท่าๆกันถูกไหมหรือเฉลี่ยโดยประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็หวังใจว่านะคะจะมีการพัฒนาปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแต่อ้อมเห็นนะคะหลายหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของราชการเขาก็พยายามทำอะไรให้มันแบบรวดเร็วกระชับฉับไวดีขึ้นก็อยู่ที่ว่าสภาวะของความเป็นผู้นำของแต่ละคนด้วยอ่ะอันนี้ก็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 แต่ละพื้นที่ด้วยมันก็มีทัศ เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ที่จะทำงานอ่ะนะคะก็ เรียกว่าก็ค่อยๆดูกันไป ค่อยๆดูเจออะไรก็ feedback กันได้แต่ในการ feedback แต่ละอย่าง ไม่จำเป็นต้องกดด่านะคะนำเสนอ เพื่อจะให้พัฒนาแต่ก็อีกบางคนบอกว่าเสนอไม่รู้กี่ทีแล้วมันไม่เห็นพัฒนาเลยเลยต้องด่าไปสักทีแล้วพอด่าแล้วทำไมดีขึ้นจนทำให้ช่วงหนึ่งเราก็รู้สึกว่าสังคมมันขับเคลื่อนด้วยการด่าหรือเปล่าวะอ่ะ มันก็มีอะไรแบบนี้แต่ไม่อยากให้เคยชินกับอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ฟังค่อยๆก็ เพราะว่าทั้งหมดเวลาเราใช้อารมณ์คนที่เป็นเจ้าของขยะอารมณ์นั้นก็คือตัวเราแหละอ่ะมันก็ต้องบอกอย่างนั้นเพราะเราก็เคยชินกับการใช้ไงใช้ครั้งที่หนึ่งได้มันจะใช้ครั้งที่สองสามแล้วก็สี่ไปได้เรื่อยๆจากคนอารมณ์ร้อนมาก่อนแต่ซึ่งตอนนี้ก็ยังอารมณ์ร้อนอยู่ <laughs> ไม่ได้บอกว่าตัวเองดีขึ้นอะไรอย่างนั้นสักเท่าไหร่นะคะส่วนข้อความของคุณผู้ฟังนะคะก็ แน่นอนค่ะมีการแสดงความคิดเห็น ในส่วนเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมก็ก็โอเคนะคะแต่อ้อมขอเบรกคุณกิ้งก่ากิ้งกือเอาไว้นิดนึงได้ไหมคะว่า พักก่อนกับการส่งมานะคะ เวลาคุณอินอะไรแบบนี้แล้วคุณอินเต็มที่แล้วคุณก็มิดด้ามเลย <laughs> ทางเราอ่านแล้วเหนื่อยเอาจริงๆเพราะว่าคุณจะเทไปแล้วว่าคนนี้คือดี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 คนนั้นคือแย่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  take side อย่างแบบใจเย็นๆกับอ้อมนิดนึง นะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนิดนึงนะคะค่อยๆทางนี้เป็นคนอ่านแล้วบางทีก็เออ มาแล้วล็อตนี้มาแล้วก็จะมีช่วงๆเดี๋ยวช่วงนั้นก็จะเป็นข่าวเรื่อง อ่าคุณแตงโม <laughs> แล้วก็โอ้ยคนอืมเยอะนะ ใจเย็นๆนะค่อยๆบางครั้งถ้าเราติดตามข่าวบางเรื่องเยอะเกินไปถอยตัวเองออกมาบ้างนะคะไปติดตามเรื่องอื่นๆซึ่งมีให้น่าสนใจนะคะเช่นปลัดอวค่ะคุณผู้ฟังเราจำได้ป่ะปลัดอวอวคือที่มีปลัดของกระทรวงอุดมศึกษาใช่ไหมอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม ที่มีข่าวว่า ไปดูงานต่างประเทศตั้งสามสิบกว่าทริป และก่อนที่จะหมดวาระเกษียณเนี่ยจะมีอีกสามทริป ล่าสุดนะคะคุณสุภมาศค่ะก็เป็นรัฐมนตรีคนล่าสุดในรัฐบาลนี้นะคะเห็นว่าอันนี้จาก ซี เอ แอล เอ นะ ซี เอส ไอ แอล เอ นะคะบอกว่า สั่งเบรกสั่งเบรกทริปที่เหลือของปลัดและ อ่าอย่างน้อยอีกสามทริปถ้าจะไม่เกิดได้ก็ดีและควรจะต้องรู้ด้วยว่าไอ้ทริปที่เคยเกิดขึ้นไปประชุมเมื่อว่าไม่ได้ผิดนะคะแต่ไปประชุมแล้ว เนื้องานของการไปประชุมถี่ยิบขนาดนั้นนำอะอะไรมาพัฒนาประเทศชาติได้บ้างถ้ามันได้โอเค มันก็ดีแต่ถ้ามันไม่ได้ เราจะปรับได้ไหม
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
New Nissan Kicks e-Power ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณสัมผัสประสบการณ์การขับขี่แบบรถไฟฟ้าไม่ต้องรอชาร์จมีรับประกันระบบ e-Power ให้ ห้า ปี และรับประกันแบตเตอรี่อีก สิบ ปี ขับกันได้ยาวๆกันไปเลยนะคะ วันนี้รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Nissan Premium Protection หนึ่ง ปี และแพ็กเกจขับสบายหายห่วง ห้า ปี เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัดค่ะ
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
ส่วนคนที่ทักว่าเมื่อวานพี่ไม่เห็นพูดอะไรเลยเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการฝากเงินเรื่องของแบงค์ทุกวันเห็นต้องพูด อย่าได้ท้าค่ะเมื่อวานไม่ได้พูดวันนี้จะพูดมันสองรอบเลยมาฟังถึงเวลาออมเงินเพื่อรับมือวัยเกษียณแล้ววันนี้เชื่อไหมว่าสิ่งเนี้ยแม่อ้อมก็ส่งมาให้อ้อมว่าอ้อมไปเช็คดูหน่อยนะเราอะ <laughs> ใช้สิทธิ์ได้หรือยัง เลยคิดว่าเอ๊ะจะฝากแม่ใช้ไปก่อนดีไหมนะ เพราะอะไร อันเนี้ยมันเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ เก้า ปีสำหรับเฉพาะบุคคลธรรมดาที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ให้คุณได้รับดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รับเต็มๆไม่เสียภาษี เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท สูงสุดไม่เกินรายละ หนึ่งล้านบาทนะคะ เปิดลงทะเบียนจองสิทธิ์ผ่าน สาม ช่องทางได้แก่นะคะ เว็บไซต์ธนาคารออมสินก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ไลน์ Official ก็คือ แอท จี เอส บี Society และแอปพลิเคชัน MyMo นะคะเขาก็เริ่มมาตั้งแต่ หนึ่ง กันยาแล้วคุณผู้ฟัง และทีนี้เราก็จะมีการเปิดรับเงินฝากที่ธนาคารออมสินด้วยนะคะ ไปได้เลยทุกสาขาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ หรือจนกว่าจะครบวงเงิน คุณสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงินฝากมั่นคง ฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสิน รัฐบาลเป็นประกันเต็มจำนวนค่ะ
เอาไปไปไป ชักเลย เอ้ย ลงลิ้นชักเลย